เรา จิตอาสา
มาสิมา ร่วมใจกัน
ก้าวไป คือสร้างสรรค์
ด้วยพลัง
เป็นหนึ่งเดียว
เป็น
FM91 Trafficpro.
ค่ะ สวัสดีต้อนรับผู้ให้ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมด้วยนะคะนี่เลย
เสียงยังไม่ดีเลย เดี๋ยวต้องทำเสียงสองเสียงสาม
<laughs> เสียงสองเสียงสามนะ
<laughs> เออ
อย่างที่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณแม่เข้ามาแจมกับเรานิดนึงนะคะ
อืม นิดหนึ่งโดนไล่กลับบ้าน
<laughs> แหม ให้ไปพักผ่อนนะ
<laughs> ลูกบอกว่าคุณแม่ค่ะไปพักผ่อนก่อนนะคะคุณแม
<laughs> ไปพักผ่อนก่อนกลัวเดี๋ยวแบบว่าแย่เลยโอ้เพราะว่าพี่ปุ้มก็ไม่สบายคุณแม่พี่ปุ้มก็
่ อืม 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 ไวรัสอะไรนะคะว่า
ไวรัสอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละ
พี่ปุ้มบอกแม่ก็ลืมไปละพี่
เป็นคล้ายๆกับไข้หวัด
เหมือนไข้หวัดใหญ่เนาะ
ใช่แต่ว่าแรงกว่าโห
ท้องเสียอีกอ่ะ
ใช่พี่ปุ้มงอมเลย <laughs> พี่ปุ้มงอมเลยนะ
งอม
งอมเลย
งอมนะไม่มีหอหีบไม่มีไม้เอกอะไรนะไม่มีนะ
งอม เพราะว่าอาการแบบโอ้นะคะแต่ว่าตอนนี้อ่ะพี่ปุ้มหายดีแล้วนะจ๊ะนะคะก็เนี่ยต้องบอกว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมรักษาสุขภาพด้วยนะคุณแม่นะช่วงนี้นะคะอากาศเปลี่ยนแปลง
อืม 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 ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
นะคะค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันชดเชยนะราชการไม่ได้ทำงานนะจ๊ะ
ใช่แล้ว ค่ะวันนี้ก็
ธนาคารล่ะ
ธนาคารก็หยุดเหมือนกัน
หยุดชดเชย ไปรษณีย์ส่งของเขายังหยุดเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ชดเชยนะคะ
ค่ะ
ชดเชยวันฉัตรมงคล
ค่ะ
ซึ่งวันนี้น่ะ เมื่อวานนี้เนาะวันฉัตรมงคลแต่ว่าเมื่อปีที่ในหลวงรัชกาลที่9ตรงกับวันที่
ค่ะ ค่ะ
5ในหลวงรัชกาลที่10ตรงกับวันที่4พฤษภาคมนะคะวันฉัตรมงคล
ก็เปลี่ยนมาเป็นวันที่4ค่ะ
ใช่เพราะว่าเป็นวันครบรอบที่ มีการแห่งการเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติของพระมหากษัตริย์ไทย
ค่ะ
รัชกาลที่9เนี่ยร.9 ก็
ใช่แล้ว
ขึ้นครองราชย์พูดง่ายๆขึ้นครองราชย์วันที่5 ก็ถือวันเป็นวันฉัตรมงคล
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ในหลวงรัชกาลที่10ขึ้นครองราชย์วันที่4พฤษภาคมก็ถือว่าเป็นวันฉัตรมงคล
ค่ะนะคะ
นี่มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่4เลยนะ
โอ้โห
มานานแล้วอ่ะ
โอ้ นะโอ้ยาวนานนะคะ
พูดง่ายๆก็เป็นหมายถึงความดีงามอ่ะมงคลหมายถึงความดีงาม
ค่ะ
ฉัตรนี่หมายถึงร่มก็ได้
ค่ะ
ซึ่งใช้แสดงเครื่องหมายเกียรติยศ หรือ เรื่องราวที่มีความสำคัญ
ค่ะ
ฉัตรพิธีในฉัตรในพิธีฉัตรมงคลเนี่ยก็คือฉัตร
อืม
9 ชั้น
อ๋อนะคะ
สูงสุดในบรรดาฉัตรทั้งหลาย
ค่ะนะ
หรือเรียกว่านพดลมหาเศวตฉัตร
ค่ะนะคะ
ค่ะก็ บางคนอาจจะลืมก็เลยมาย้อนนิดนึงเพราะว่าเป็นวันสำคัญของคนไทย
อืม ค่ะใช่แล้วนะคะก็ถ้าเป็น
ค่ะ
รัชกาลที่9ของเราก็เป็น วันที่ 5 พฤษภานะคะแต่ว่า
วันที่ 5 พฤษภาคม ค่ะ
ถ้าเป็นในหลวงรัชกาลที่10นี่ก็จะเป็นวันที่4 พฤษภาคมนะคะ
4ค่ะ เอาละมาเช็คจราจรกันก่อนตอนนี้น้องมิ้นรออยู่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ มาแล้วค่ะน้องมีน
มาแล้วนะน้องมิ้นมาเลยลูก
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดี
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
คุณแม่คะสวัสดีค่ะพี่ออ
เชิญค่ะ
ค่ะ ก็ดูการจราจรทางด้านถนนกาญจนาภิเษกด้านฝั่งขาเข้าที่จะวิ่งมุ่งหน้ามาทางด้านต่างระดับบางแคบนต่างระดับบางแคยังคงมีงานปรับผิวการจราจรอยู่ในช่องทางหลักเลนกลางค่ะ ตอนนี้ก็หนาแน่นเป็นพิเศษท้ายแถวก็สะสมอยู่ที่บนสะพานข้ามคลองบางแวก ถ้าพ้นจากช่วงตรงจุดที่เจ้าหน้าที่ปรับผิวการจราจรไปแล้วดีค่ะ วิ่งมุ่งหน้ามาทางต่างระดับเอกชัยมาทางต่างระดับพระราม2ขึ้นไปบนด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์ยังไม่มีปัญหาการจราจรค่ะ
จ้า
ส่วนพื้นที่รอบในตอนนี้ที่หนาแน่นหน่อยก็เหมือนเดิมค่ะ โดยรอบแยกราชเทวีฝั่งพญาไทด้านขาเข้าท้ายก็เต็มอยู่ช่วงซอยรางน้ำแล้วก็ฝั่งเพชรบุรีด้านขาออกมีท้ายสะสมเต็มอยู่ที่แยกอุรุพงศ์ค่ะ ส่วนทางด้านถนนสุขุมวิท ด้านขาเข้าไปอโศกอันนี้ก็รถเยอะค่ะ มีท้ายสะสมอยู่ช่วงปากซอยสุขุมวิท30ส่วนทางฝั่งกลางซอยอโศกวันนี้ทั้งสองฝั่งก็ยังไม่มีปัญหาการจราจรค่ะ เส้นทางทางด้านถนนมอเตอร์เวย์ทางหลวงหมายเลข7ด้านฝั่งขาเข้าจะวิ่งมุ่งหน้ามาผ่านหน้าด่านลาดกระบังเวลานี้ก็มีปริมาณรถมากค่ะพ้นจากช่วงหน้าด่านลาดกระบังไปแล้วเคลื่อนตัวตามกันได้ ส่วนฝั่งกลับกันด้านขาออกมีชะลอตัวตรงช่วงต่างระดับทับช้าง ผ่านพ้นจากตรงช่วงต่างระดับทับช้างไปแล้วก็ไม่มีปัญหาการจราจรค่ะ
ค่ะ
ส่วนเส้นทางทางฝั่ง ถนนรัชดาภิเษกเข้าออกลงอุโมงค์ลอดแยกรัชโยธินยังใช้การได้ดีทั้งสองด้านค่ะ แล้วก็ทางฝั่งรัตนาธิเบศร์ด้านขาเข้าชะลอตัวด้านหน้าศูนย์ราชการจังหวัดนนท์พ้นไปแล้วใช้การได้ เส้นทางทางฝั่งรังสิตปทุมด้านฝั่งขาออกช่วงบริเวณตรงข้ามตลาด200 ปีรังสิต
อืม
มีงานซ่อมผิวการจราจรอยู่ในช่องทางด้านกลางค่ะ ก็เลยทำให้ตอนนี้มีปัญหาติดขัดท้ายแถวกระทบเข้าไปทางฝั่งรังสิตนครนายก แล้วก็ติดมาตั้งแต่ช่วงบริเวณสะพานข้ามคลอง3ค่ะคุณแม่คะ
ค่ะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกรบกวนหน้าจอเลยนะลูกมีไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
ที่ติดติดแน่นๆอะไรเงี้ยประมาณนี้
อืม
เนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะน้องมิ้น
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณแม่
มาเช็คข่าวกันหน่อยเหอะ
ใช่ค่ะนะคะ
มันมีข่าวมีข่าวอะไรที่นี้
มีหลายเรื่องเลยค่ะคุณแม่นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดก็จริงนะ แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็มีการทำงานกันนะคะ
อืม
ก็วันนี้มีทั้งในเรื่องของทาง CIB นะคะ มีภาครัฐเตือนในเรื่องของโรงงานผลิตยาสูบด้วยนะคะ มีนี่กทมที่เขามีการรื้อถอนอาคารสตงก็ยังทำงานกันอย่างต่อเนื่องทุกวันเลยทีเดียวนะคะเรามาดูกันเรื่องแรกนะคะ คุณแม่ในส่วนของ CIB ค่ะนะคะ
อืม
นี่ค่ะทางเจ้าหน้าที่นะคะกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ โดยกองปราบปรามนะคะ ใช้ชื่อปฏิบัติการ โอ้โหนะคะ นึกว่าดูหนังอยู่ <laughs> นะคะ ถอนสมอเจ้าพ่อเว็บพนัน้อีสานใต้นะคะตีให้ญ่
<chuckles> โทษ โอ โอ
888 นี้นะคะ โอ้โห เป็นปฏิบัติการที่ทางเจ้าหน้าที่บอกว่า คือก่อนหน้านี้กวาดล้างกันมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าคุณเจ้าพ่อเว็บพนันเนี่ยเขาก็จะมีการเปลี่ยนชื่อพอโดนจับครั้งนี้เปลี่ยนชื่อไปเปิดใหม่ค่ะนะคะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ ล่าสุดจับกุมผู้ต้องหามาได้ทั้งหมด 13 รายด้วยกันค่ะ
อืม
โดนแจ้งข้อหาไปเลยก็คือร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาก็คือเล่นการพนันนั่นแหละนะคะ แล้วก็ข้อหาในการร่วมกันฟอกเงินค่ะคุณแม่โหอันนี้ข้อหาแรงเหมือนกันนะคะ
อืม หนักหนักหนักเลยแหละอืม
ใช่ ถูกต้องนะคะ ของกลางที่ยึดมาได้เพียบเลยนะจ๊ะนะคะ รถยนต์ 23 คันนะคะ มีเอกสารที่เกี่ยวกับที่ดินด้วย 49 รายการนะคะ ของใช้แบรนด์เนม 46 รายการค่ะ ทองคำนะคะ อาวุธปืนนะคะ แล้วก็สมุดบัญชีธนาคาร เอกสารพยานต่างๆ รวมมากมายเลย 160 รายการ มูลค่าทั้งหมดนะคะ ประมาณ 50 ล้านบาท
อือหือ
ถ้าเทียบกับ เขาเรียกอะไรนะ ขบวนการอื่นๆเนี่ยตัวเลขอาจจะไม่ได้เยอะเท่าแต่ทางเจ้าหน้าที่บอกว่า
อืม ใช่ใช่
กวาดล้างมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคือ
อืม
พอชื่อนี้ถูกจับเปลี่ยนชื่อใหม่ แต่ยังเป็นเครือข่ายเดียวกันอยู่คุณแม่
อืม อืม
นะคะเนี่ยแหละทางเจ้าหน้าที่เขาก็มีปฏิบัติการก่อนหน้านี้มาแล้วนะคะ ในการกวาดล้างพวก
อืมอืม
พนันออนไลน์รายใหญ่นี่แหละนะคะ แล้วก็สืบทราบมาว่าเนี่ยมันมีเว็บพนันชื่อดังตั้งแต่ปี 2566 นี้แหละนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็กวาดล้างไปเนี่ยพอถูกจับได้เปลี่ยนชื่อเว็บใหม่อย่างที่บอกเนาะนะคะ
อืม อื ม
จนกระทั่งตอนนี้นะคะ มาสืบทราบเบาะแสสำคัญ แล้วก็นำมาสู่การเปิดโปงแล้วก็จับกลุ่มเนี่ยตีใหญ่ 888 เนี่ยแหละ
อืม
อันนี้คือเขาเปลี่ยนชื่อจากเดิมมานะ เปลี่ยนมาเป็นชื่อใหม่ ก็ไม่รอดนะจ๊ะ
อืม ไม่รอดไม่รอด
<laughs> ไม่รอดนะคะ
เจ้าหน้าที่เขารู้
ใช
อยู่ที่ว่าเขาจะจับเมื่อไหร่
่ ค่ะ ก็ต้อง
เขาต้องมีเบาะแสไว้หมดแล้วล่ะอืม
ต้อง พยานหลักฐานเขาต้องแน่นน่ะนะคะเพื่อไม่ให้ดิ้นหลุดเลยนะคะ
อืม
เนี่ยมีการแฝงตัวไปโฆษณานะคะ รูปแบบแบบออนไลน์แบบเต็มรูปแบบเลย
อืม
แทงบอลบาคาร่าสล็อตอะไรแบบนี้
มีแม่เห็นเจ้อน่ะเจอจริงๆใน
โอ
Facebook อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เคยเจอนะ
โอ้ใช่
ลักษณะแบบเนี้ย
พวกแบบ มาในรูปแบบแบบอาจจะให้แบบเราเล่นเกมเสี่ยงโชคนะแต่มันก็จะพาไปที่เว็บพนันแบบนี้แหละนะคะโอ้นะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่มีการตรวจสอบนะคะบัญชีที่เกี่ยวข้องนะคะประมาณ50บัญชีด้วยกันในระยะเวลา2ปีนะมีเงินหมุนเวียนกว่า600ล้านบาทนะคะแล้วก็นำมาสู่การจับกลุ่มนะคะแล้วก็ออกหมายจับผู้ต้องหาครั้งนี้ที่จับกลุ่มได้13รายนี่แหละคุณแม่นะคะวันนี้ปฏิบัติการนะใช้กำลังทางเจ้าหน้าที่กว่า80นายค่ะ
อืม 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 อืม
บุกเข้าไปเลยนะคะ14จุดด้วยกันในพื้นที่ของชลบุรีบุรีรัมย์อุบลนะคะศรีสะเกษนะคะโอ้ไปจับได้ทั้งคนที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเว็บนะคะพวกบัญชีม้าแอดมินคนทำบัญชีคนเล่นยึดหมดโอ
อืม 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 อืม้เอาเป็นว่าเตือนกันไว้ดีกว่านะคะคนที่ทำอาชีพนี้เนี่ย
นะคะ ใช่ ค่ะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขารู้
ใช่
เขารู้
ค่ะ
นะเขามีคนแจ้งคนอะไรเบาะแสเขาเยอะแยะมากมาย
ค่ะถูกต้องนั่นแหละ
เออเขาทำงานในเรื่องนี้เขาก็ต้องรู้หมดอ่ะ
ถูกต้อง
เอาเป็นว่าอยู่เฉยๆดีกว่าทำมาหากินอย่างอื่นที่ถูกกฎหมายดีกว่า
สุจริตดีกว่านะคะ
สุจริตเออมันถูกกฎหมายเดินทางไหนก็ไปได้
อ๋อนะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ไม่ใช่ว่าถนนเดินได้เป็นบางสายใช่ไหมล่ะ
เออนะคะแล้ว
เออเอาแบบนี้ดีกว่า
ถูกต้องค่ะซึ่งอันเนี้ยพอจับกุมเนี่ยนะคะบางคนก็ให้การยอมรับว่าตัวเองก็เป็นเจ้าของเว็บจริงแต่ก็มีบางส่วนนะคุณแม่ที่เขาแบบว่า
อืม อืม
ฉันเปล่านะเฮ้ยฉันแค่บัญชีมาฉันแค่รับเข้ามาอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
แต่ทางเจ้าหน้าที่เขามีหลักฐานหมดนะคะก็อย่างที่คุณแม่บอกเลยเตือนกันไว้นะคะว่าอาชีพสุจริตดีกว่าเนาะ
อืม เตือนกันไว้แบบนี้ดีกว่า ใช่ใช่
ค่ะ
ไปปลูกผักปลูกหญ้าแม่เห็นเขาเอาจริงๆนะเขาเห็นบางคนเขาปลูกหน่อไม้อะได้
<chuckles> จริงขายได้เยอะนะ เออ
เก็บขายทุกวันหน่อไม้แล้วเขาก็เขาแบบเขามีรดน้ำทุกวันอ่ะมันก็ขึ้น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 
ค่ะ อ๋อใช่ ใช่
เออแล้วบางคนก็ปลูกข่า
ค่ะ
เออปลูกข่าปลูกตะไคร้โอ้ได้ตังค์เยอะอะแต่ละวันแต่ละวันอ่ะ
โอ้นี่ก็ยังอยากปลูกอะไรพวกนี้ขายบ้างเลยนะคุณแม่แต่เป็นคนเหมือนแบบปลูกอะไรไม่เคยขึ้นเลย
อืม โอ้ถ้า
เออ
แม่ก็อยากทำเหมือนกันแหละ
ต้องทำอย่างอื่นนะเออ
แต่ว่าอายุเยอะแล้วอ่ะ
อ๋อ <laughs> นั่นแหละนะคะก็เนี่ยแหละค่ะเตือนกันไว้เนาะนะคะเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เขาก็มีหูตา
<laughs> เออ จ้ะ อืม
นะคะก็จับกุมได้ทุกคดีนั่นแหละนะคะ
อืม ค่ะ อ่าละ
ค่ะ
มาที่ลืมของแล้วก็ทำของหาย
ค่ะ ค่ะ
คุณสมฤดีเนี่ยบอกว่าลืมของรองเท้าผ้าใบยี่ห้อออนโค สีฟ้า
อ๋อค่ะ
บนแท็กซี่สีเหลืองททหารรจุฬา 9760 ขึ้นจากเดอะพริมเพรสโฮเทล
ค่ะ
พหลโยธินซอย 26 ไปลงที่ดอนเมือง
ค่ะ
สนามบินดอนเมืองวันนี้นะคะช่วง 11 โมงกว่าๆนี้เอง
อื ม ค่ะ
ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สน.ดอนเมือง
ค่ะ
อ้าวเอาเป็นว่าใครเก็บได้1644เลยค่ะจะได้ติดต่อนัดหมายส่งคืนกัน
ค่ะ อ่า
นะคะ ส่วนคุณชัยยุทธบอกว่าทำกระเป๋าสตางค์ใบสี่เหลี่ยมสั้นๆน่ะ
ค่ะ
สีน้ำตาล
ค่ะ
ข้างในก็จะมีเงินสดประมาณหนึ่งเอกสารบัตรประชาชนใบขับขี่ ATM ขึ้นแท็กซี่มาแต่ว่าจำไม่ได้ขึ้นจากร้านอาหารสวนสนานบางนากม.5 ไปลงที่คอนโด 88 เดอะเทอร์มินอลถนนสิรินธรช่วง ประมาณสัก 5 ทุ่ม 40 ของคืนวันที่ 4 นะคะ โอนเงินจ่ายค่าโดยสารไป
ค่ะ
เลยรู้ว่าผู้ที่ขับรถคันนี้ชื่อคุณมนูนยอดระยับ
อืม อ๋อค่ะ
เฮ้ยล่าสุด
อ๋อ
ปรากฏว่า หลังไมค์เขาบอกว่ามีคนแจ้งมาเนี่ย
อ๋อ
คุณมนูนนี่น่ะเก็บของได้
อ๋อนี่
แท็กซี่สีชมพูคันเมื่อสักครู่เนี่ยที่ผมบอก
ที่คุณแม่บอกอยู่เนี่ยนะคะเป็นคนที่ลืมเนาะนะคะที่แจ้งเข้ามาว่าเป็นกระเป๋าเงินนะคะสีน้ำตาลนะแล้วคือเขาเป็นการโอนเงินไงนะคะมันก็จะมีชื่อสลิปอยู่คือชื่อคุณมนูนยอดระยิบนะคะและล่าสุดค่ะคุณมนูนแจ้งเข้ามาที่สพ91ของเราเหมือนกันนะคะว่าตัวเองเนี่ยเก็บกระเป๋าสตางค์สีน้ำตาลได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ เนี่ย เก็บได้เก็บได้แต่ที่สำคัญเอกสาร
เอกสาร ตรงกันหมดเลยค่ะคุณแม่นะคะอ๋อตอนนี้เดี๋ยวเราประสานงานหลังไมค์กันอีกสักนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวคงจะได้เพิ่มเติมหน้าไมค์กันนะคะเรื่องดีๆแบบนี้โอ้ต้องพูดดังๆเลยนะคุณแม่นะ
อ่ะ นะ ค่ะ ต้องป่าวประกาศลูกต้องตีฆ้องดังๆนะคะ
นั่นแหละ ค่ะ
ไปข่าวต่อไปซิหนูมีอะไรข่าวอะไรอีกวันนี้เที่ยงนี้จ้ะ
ค่ะ นี่เลยจ้านะคะอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เราต้องติดตามกันเหมือนกันนะคะในส่วนของภาครัฐนะคุณแม่เรื่องของยาสูบนะคะโอ้อันนี้ก็ มันก็มีทั้งแบบถูกกฎหมายแล้วก็ผิดกฎหมายเนาะนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะทางด้านของภาครัฐนะเขามีการเอาจริงนะคะเอาผิดร้านค้าผลิตภัณฑ์ยาสูบพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร6แห่งด้วยกันนะคะที่จะขายนะจำหน่ายเนี่ยต้องมีการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเลยทีเดียวค่ะคุณแม่โดยทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์นะคะบอกว่าทางรัฐบาลนะได้มีการเดินหน้านะคะในเรื่องของการปราบปรามเชิงลุกค่ะสินค้าที่ผิดกฎหมายนะคะแล้วก็มีการปิดกั้นร้านค้าลักลอบขายผลิตภัณฑ์ยาสูบที่เป็นลักษณะของนิโคตินถุง นะคะ6แห่งมีที่ไหนบ้างในพื้นที่ของกรุงเทพก็แถวแถวย่านบางรักสาทรแบบนี้เนาะนะคะแล้วก็มีร้านค้าที่ขายผ่านทางออนไลน์ด้วยเหมือนกันค่ะซึ่งจากมาตรการการดำเนินการเฝ้าระวังแล้วก็ปราบปรามขยายผลร้านค้าที่มีการลักลอบขายผลิตภัณฑ์ยาสูบตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพ.ศ. 2560 นะคะพบว่าร้านค้าในพื้นที่ของกทมค่ะคุณแม่ โอ้โหทั้งบางรักแล้วก็สาทรเนี่ยเปิดในลักษณะที่เป็นพื้นที่เช่าแล้วก็มีการเปิดเป็นเพจแล้วก็เว็บไซต์นะคะเพื่อที่จะขายออนไลน์อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะคะแต่มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยมันมีเนี่ยอย่างที่บอกไปนิโคตินถุงเนี่ย
ม
คือแฝงใส่เข้าไป
อืม
แล้วส่งขายทางออนไลน์ทางพัสดุกันแบบ
โอ้
นี้ผิดกฎหมายนะคะแล้วก็ผิดตามพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบปี 2560 ค่ะอย่างที่บอกไปเลยนะคะทางเจ้าหน้าที่สามารถที่จะจับกุมแล้วก็ปรับได้นะคะมีความผิดอะไรบ้าง6ฐานด้วยกันนะคะ 1ค่ะขายผลิตภัณฑ์ยาสูบผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะอันนี้โทษเยอะอยู่นะจำคุกไม่เกิน3เดือนหรือว่าปรับไม่เกิน
อืม
30,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะแล้วก็มีความผิดตามพรบในเรื่องของการขายผลิตภัณฑ์ยาสูบโดยการแจกแถมให้หรือแลกเปลี่ยนค่ะคุณแม่นะคะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็น2ข้อหาเบื้องต้นเท่านั้นนะคะแต่ว่าโทษก็หนักๆแล้วก็ปรับเยอะด้วยนะคะซึ่ง
ค่ะ เป็นไง อืม
อันเนี้ยหลายๆคนบอกว่าโอ๊ยจะมาปรับจับอะไรฉัน
อืม
นะคะซึ่งอย่างที่บอกไปมันเป็นการแก้ปัญหานะในเรื่องของการลักลอบขายผลิตภัณฑ์ยาสูบผ่านทางออนไลน์หรือพวก
อืม
ร้านค้าเถื่อน นะคะก็เป็นหนึ่งในปัญหาที่ทางรัฐบาลเขามีการเร่งแก้ไขแล้วก็อยากจะบังคับใช้กฎหมายอย่างชัดเจนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดที่มีเบาะแสนะคะในลักษณะแบบนี้ผิดกฎหมายเนาะสามารถแจ้งได้เลยนะคะที่กรมควบคุมโรคนะคะเบอร์02ค่ะ590
อืม อืม
3852เลยนะคะแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ได้เลยนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะมาทักทายทาง Facebook Live คุณแสวงศรีใส
ค่ะ
สวัสดีมื้อเที่ยงคุณชาชาคุณชันชาบอกว่านึกถึง
ค่ะ
ล้นเกล้ารัชกาลที่9 พอพูดถึงวันชาตมงคลนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณพงศกรด้วยให้หัวใจเข้ามานะคะ
ค่ะ
ส่วนทาง Facebook ก็ทักทายคุณ ทาง YouTube คุณ
ค่ะ
วุฒิไกรคุณวุฒิไกรเป็นไงคะ
นี่ไงเขาบอกคุณแม่มาแล้วนะจ๊ะ
มาแล้วมาแล้วหายดีหรือยังพักผ่อนเยอะๆนะคะขอบคุณจ้าบอกว่าหยุดมื้อเที่ยงเนี่ยเข้าไปทานข้าวอยู่แถวโลตัสพริสมอนพลัสมอโลตัสพลัสมอการจราจรบอกว่าสบาย
ค่ะ อ๋อ สบายสบาย
เหมือนพี่เบิร์ดเลยนะอุณหภูมิ32องศาก็โอเคอ่ะ
<laughs> ค่ะ
ฟ้าครึ้มสลับกับแดด
ค่ะ
ไม่แน่นอนในใจโลเลนะเนี่ยจะแดดก็ไม่แดดจะครึ้มก็ไม่ครึ้ม <laughs> บอกว่าเที่ยงนี้เอาแน่มาอวดเราอีกแล้วผัดไทยโบราณจากกับมะม่วง
<laughs> อุ๊ย
น้ำดอกไม้
ท้องร้องเลย
ระวัง น้ำตาลจะขึ้นนั้นหน้านี้มะม่วงเยอะแล้วก็ถูก
<chuckles> ใช่ไหมคะ
แล้วก็หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ <laughs>
นะ คุณถาประกอบบอกว่าสามโคกต่างกันนะสามโคก
โอ้
ฟ้ามืดเลยนะ
มืดค่ะเออ
โอ้มาแบบนั้นเลยนะโอ้โหถ้ามืดมาแบบนี้ฝนตกทำไงเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ต้องยอมรับแล้วนะฝนตกก็ต้องอยู่ให้ได้
<chuckles> วันนี้เขาบอกว่าเข้าหน้าฝนแล้วไงเออนะคะ
ค่ะ คุณจำเนียนหนูทองก็ถามว่าแม่ลูกสองคนได้ทานข้าวหรือยังจ๊ะ
ค่ะ ยังเลยจ้ะ <laughs> เดี๋ยวเสร็จภารกิจก่อนจ้า
ยังเลยเนาะ <laughs> สักพักสักพัก คุณไพรัตน์ก็ทักทายมาคุณแม่ไปไหน น้องเทย่าไปไหนมาน้องเทย่าน้องเทย่าดูคนสวยด้วยทักทายกันเข้ามา
ไปไหนมาถามคุณแม่ไปไหนมา คุณแม่ไม่สบายแต่หายดีแล้ว
คุณแม่ไม่บายอ่ะไม่บายไม่บายก็เลย
อ๋อ <laughs>
<laughs> น้องเขาให้ไปพักผ่อนวันนั้นมาน้องบอกไปพักผ่อนเลยคุณแม่ ถ้าพูดภาษาบ้านๆโดนไล่กลับบ้าน
เออ <chuckles> ก็อยากให้คุณแม่พักผ่อน
แต่น้องก็อยากให้คุณแม่พักผ่อนค่ะ
ใช่ยังไม่หายดีเนาะ
แต่พอพักผ่อนแล้วก็ยังก็โอเคในส่วนหนึ่งสักประมาณ 80% ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นนะคะ นะคะแต่ถ้าเป็นพวก
แม่ไม่มีอะไรแค่ไออ่ะและเสียงเปลี่ยน
โอ้ถ้าเป็นไข้หวัดอะไรแบบนี้จะหายยากเนาะคุณแม่เนาะนะ
แม่ไม่มีไข้ ไข้ไม่มีไข้ไม่มีน้ำมูกไม่มี
ค่ะ ค่ะ
ไม่ปวดเนื้อปวดตัว
แต่ว่าถ้าไอ
แค่ไอ ไอตอนนี้ไอก็ไม่มีแล้วแต่ว่าเสียงแค่เสียง
อ๋อนะคะ
มาช้า
อาจจะ ช่วงนี้ถ้าไอก็จะหายยากนิดหนึ่งนะคะก็คุณผู้ฟังด้วยนะคุณผู้ชมนะคะดูแลสุขภาพเนาะคุณแม่เนาะนะคะ
ค่ะ มาดูเรื่องนี้ไม่ชอบฟังจังเลยข่าวนี้ <laughs> ชอบมาก
ค่ะคุณแม่ในเรื่องของทุเรียนนะจ๊ะ
เออ
นะคะก็เขาบอกว่าเดี๋ยวทุเรียนจะออกอีกแล้วใช่ไหมคุณแม่
โอ้เขากินจนนั่นละ
ยังไงอ่ะคือด้วยความ
มีแล้วก็มีแล
<laughs> ด้วยความที่เราเป็นคนไม่ได้ทานทุเรียนนะปกติเขากินกันฤดูกาลไหนมั่งเห็นเขากินกันตลอดเลย
้ว <laughs>
<laughs> ยังไงเนี่ยหน้าไหนบ้างที่เขากินกันนะคะ
เขาก็เริ่มมาตั้งแต่เมษาพฤษภาแล้วล่ะ
อ๋อ
คือมันมีทุเรียนทวายเขาเรียกทวายใช่ไหมไอ้ที่ออกก่อนนะ
อ๋อเหรอคะอ๋อ
อันนี้ยาเยอะหน่อยถ้าตามธรรมชาติก็ประมาณมิถุนากรกฎาเนี่ยเห็นไหม
โอ้ยดูภาพดูภาพดูภาพ <laughs> ภาพนี่แบบว่า
มายั่วเลยนะ
น่าจะถูกใจสำหรับคนชอบทุเรียนเลยนะจ๊ะแต่ก็มีมาเตือนกันเหมือนกันนะคะบางคนทานเยอะนะคะบางคนทานเยอะแล้วก็แบบว่าโอ๊ยฉันก็อยากกินนะแต่ฉันก็อยาก
ค่ะ อ๋อเหรอ ลูกหนึ่งไม่ไหวนะ
<laughs> นี่ไง
<laughs> ลูกเล็กลูกเล็กขอลูกเล็ก
บางคนก็อยากกินแต่ว่าอุ๊ยฉันก็อยากจะดูแลสุขภาพอะนะคะวันนี้ค่ะทางด้านของนายแพทย์เจตบุญยวงศ์วิโรจน์นะคะรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชสีมาจ้ะนะคะมีการมาให้ความรู้ด้วยค่ะคุณแม่นะคะถึงในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ระบุชัดเจนเลยสำหรับสายทุเรียนนะคะเขาบอกว่าสายทุเรียนเนี่ยต้องอ่านต้องฟังเลยนะจ๊ะกินให้เป็นสุขภาพไม่พังค่ะโอ้
อืม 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 อืมกินยังไงกินให้เป็นเคี้ยวแล้วกลืนไหม
นะคะ กินยังไง
เออ
คือเขามีวิธีอย่างนี้เขาบอกว่าหนึ่งเลยเนี่ยนะคะทุเรียนเนี่ยไม่ได้มีดีแค่อร่อยนะแต่ว่าก็ยังมีประโยชน์ด้วยนะคะ
อืม อืม
บางคนเนี่ยอาจจะติดภาพว่าทุเรียนเนี่ยคือแบบว่าของต้องห้ามเพราะว่าแบบอุ้ยมันหวานซะเหลือเกินมันนะ มันเนี่ยมันคือมันแพง <laughs> เขาบอกด้วยนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะมีสารอาหารเยอะมากๆถ้ากินแต่พอดีมันก็จะดีต่อสุขภาพนะคะแล้วก็บอกว่าในเนื้อทุเรียนเนี่ยมีไฟเบอร์ก็คือใยอาหารค่ะนะคะ
อืม
มีเยอะด้วยแล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบการขับถ่ายดีนะคะทำให้
อืมอืมอืม
ไม่ท้องผูกนะจ๊ะ
เออเออเออ
วิตามินซีก็สูงด้วย
โอ้โหอันนี้ชอบอืม
ช่วยแบบว่าเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
มีวิตามินบีหลายชนิดค่ะที่ช่วยต่อระบบประสาทนะโอ้เหรออุ๊ย
อืม
ทำไมประโยชน์เขาเยอะจัง
มีประโยชน์อ๋อมันมีประโยชน์เท่ากับความแพงเขาแหละอืม
อ๋อนะคะแล้วก็มี เบต้าแคโรทีนที่แบบโอ้ยผิวพรรณนะช่วยในเรื่องของผิวพรรณเหมือนกันคุณแม่อาจจะสีแบบเหมือนเนื้อของทุเรียนเลย
เคโรทีน อืม อืม โอ้โหทองพันช่าง
อ๋อนะคะและสุดท้ายมีสารต้านอนุมูลอิสระนะจ๊ะช่วย
<chuckles> อืม โอ้โห ไม่ให้เป็นมะเร็งอืม
ลด ในเรื่องของโรคเรื้อรังนะทำให้แบบว่าไม่แก่ช้าด้วย
เออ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  เออเออเออ
โอ้ยถึงว่าสิทำไมเราแก่เราไม่กินทุเรียนนี่เอง
โอ้ระวังนะแก่ง่ายตายช้าเนี่ย
นะคะ
<laughs>
แล้วก็ทุเรียนเขาก็ยังมีพลังงานมหาศาลเลยทีเดียวนะคะหนึ่งลูกไม่ใช่หนึ่งลูกสิเขาเรียกว่าอะไรหนึ่งเม็ดของเขาใช่ไหม
เออ อืม เออเออ
1 เม็ดนะคะมี
หนึ่งภูหนึ่งภูเอออ่ะ
<laughs> มีแคลอรี่อยู่ประมาณ40กรัมเนี่ยนะให้พลังงานพอๆกับข้าว1ทัพพีเลยประมาณ 60แคลอรี่
อ่ะ อ้าว โอ้โห แสดงว่าแป้งเยอะเหมือนกันนะ
โอ้ อ๋อ
เออ
ก็เยอะพอสมควรแต่ก็ให้พลังงานเยอะเหมือนกันนะคะซึ่งเขาบอกว่าถามว่าแล้วฉันควรจะกินทุเรียนตรงตอนไหนอะไรยังไงบ้างเพื่อที่จะให้มันพอดี
อืมอืมพลังงานอืมค่ะ เออเออกินยังไงเออเอาตรงนี้แหละตรงนี้แหละเข้าเน้นๆอืม
<laughs> แบ่งเป็น2กลุ่มค่ะสำหรับคนทั่วไปที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะคุณแม่กินได้วันละประมาณ2เม็ดเล็กๆ 2เม็ดเล็กๆพอนะจ๊ะพอให้หายอยาก
เออ ค่ะ อุ้ยตายแล้ว อืมแม่ไม่อยากพอแม่ไม่อยากพอ <laughs> อยากเพิ่ม
พอให้หายยาก
เออเหรอโอ้
แต่สำหรับคนที่เป็นเบาหวาน
ย อืมอืม
ก็ต้องระมัดระวังอันนี้เขาบอกว่าเพราะว่ามันมีน้ำตาลควรเลี่ยงไปก่อน
อื
อุ้ยแต่ก็มีข้อจำกัดเยอะเหมือนกัน
ม นิดหนึ่งก็ได้ ไหมพอได้หายอยาก
ข้อหนึ่งเหรอไม่ได้หรอก
นิดหนึ่ง นิดหนึ่ง
<laughs> ไม่ได้หรอกนะคุณแม่ว่าไหมไม่ได้หรอกใครจะ
อ๋อเหรอ เบาหวาน
อย่างนั้นนะแต่ก็คือก็พูดง่ายถ้าเป็นเบาหวานเลี่ยงไปเลย
เลี่ยงไปเลยใช่ไหม
เลี่ยงไปเลย
ตายแล้ว
ไม่งั้นมันไม่คุ้มกันนะ
เออ
นะคะแล้วก็เนี่ยค่ะว่าคนที่ห้ามเลยก็คือนะคะคนที่เป็นเบาหวานไขมันในเลือดสูง
อ่ะ เบาหวาน อืมคอเลสเตอรอล
ความดันโลหิตสูง
โอ้โห
โรคไตหรือว่า
โอ
เส้นเลือดตี้บ
โอ้
ห้ามงด
โอ้โห
ลืมคำว่าทุเรียนไปเลย
บางคนเกือบจะไม่ได้กินเลยนะมีทั้ง เบาหวาน
ใช่
มีทั้งความดันมีทั้งโอ้โห
ใช่
มันมาเป็นแพ็คไง
มันมาเป็นแพ็คค่ะคุณแม่โอ้ห้ามเลยห้ามเลยนะจ๊ะนั่นแหละ
โอ้โห แล้วคนที่บ้านชอบจัง มีทั้งเบาหวานมีทั้งความดัน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อสุขภาพของตัวท่านเองนะคะนั่นแหละ
อืม ค่ะค่ะ เออ
ถ้าแต่คุณแม่อย่านะอย่าทั้งลูกนะ ไม่ได้
อืมก็ลูกเล็กไม่ได้เหรอต่อรอง
เขาให้2 เม็ดเองอะ
2 เม็ดนะอืมเอาละเม็ดใหญ่ก็พอละถ้างั้นอ่ะ
อันนี้สำหรับคนสุขภาพดีด้วยนะ
<laughs> เออ เออเออแม่ได้แม่เออแม่รอดแม่รอด
สุขภาพแข็งแรงด้วยนะอ่ะให้2 เม็ด ใครจะส่งมาก็ขอ2 เม็ด
<laughs> โอ้โหกินนี่ละ2 เม็ดนี่นะถ้าเม็ดใหญ่ก็โอ้โหนะ
นั่นแหละนะคะนั่นแหละนะเตือนกันไว้นะคะกินยังไง
เออ <laughs> เตือนกันไว้ค่ะสายทุเรียน
ให้สุขภาพไม่พัง
ให้กินทีละวันหนึ่งให้กินแค่นั้นพรุ่งนี้ก็กินอีกมะรืนนี้กินอีกได้ใช่ไหม วันละ2 เม็ดเนี่ย
อ๋อใช่ใช่อุ้ยโอ้แต่เขาบอกว่าวันละนะ
วันละเออ
นั่นแหละค่ะนะคะเห็นมีรถติดขัดด้วย
มีอุบัติเหตุค่ะ ทั้งรถติดทั้งอุบัติเหตุก็สุขุมวิทค่ะออกช่วงใต้ทางบูรพาวิถี
ค่ะคุณแม่ ค่ะ
รถบรรทุกเสียหลักพลิกตะแคงและกีดขวางในช่อง้ทางด้านซ้าย
โอ ค่ะ
ล่าสุดเนี่ย รถยกมาแล้วกำลังเริ่มเคลื่อนย้าย
ค่ะ ค่ะ
รถติดหนักมากนะท้ายแถวสะสมประมาณ3 กิโลเมตร
3 กิโลเมตรเลยนะคะ
จริง จ้ะ
นะคะแล้วก็เนื่องจากว่าวันนี้วันหยุดชดเชยนะคะช่วงสายๆหน่อยก็จะติดขัดค่ะนะคะเส้นทางของมอเตอร์เวย์ทางหลวงหมายเลข7นะคะฝั่งขาเข้าช่วงด่านลาดกระบังตอนนี้หนาแน่นเลยค่ะคุณแม่ท้ายแถวนะคะเลยด่านลาดกระบังไปแล้วนะคะถ้าเข้ามาแล้วนะคะหลุดด่านมาไม่มีปัญหา
อ้าวตรงนี้อ่ะช่วย หนาแน่นใช่ไหม รถดันมาโอเคอ่ะพอยังชั่วหน่อยรู้อนาคต
นะคะ จ้าใช่
ส่วนของแม่ในกาญจนาภิเษกตะวันตกจากต่างระดับฉิมพลีไปพระราม2อุ้ยตายกลัวเสียไส้
จ้า ค่ะ
บนสะพานต่างระดับเพชรเกษมบางแคช่องทางหลักก็มีงานปรับผิวถนน
ค่ะ ค่ะ
รอยต่อสะพานทำให้รถติดขัด
นั่นแหละนะคะก็
น่า
นะคะ บางท่านจะแบบว่าไปพักผ่อนหย่อนใจเนาะวันหยุดนะคะ
มันหยุดไปหาอะไรทานกันอะไรประมาณนี้
ค่ะ
แล้วก็ถนนเพชรบุรีขาออกจากแยกยมราชไปประตูน้ำอันนี้ก็ติดขัดเหมือนกันท้ายแถวสะสมอยู่แยกอุรุพงศ์
ใช่แล้ว
อีกด้านพญาไทเข้ามาทางแยกราชเทวีอันนี้ก็ติดยาวเหมือนกัน
ค่ะ
ยาวถึง BTS อนุสาวรีย์ชัยค่ะ
โอ้โหนะคะเส้น
ไม่ธรรมดาค่ะ
ทางนี้
ไม่ธรรมดาค่ะ
ไม่พักเลยติดไปพักเลยนะจ๊ะ
มันต้องเป็นอะไรสักอย่างนะ
นะคะท่านใดที่ ใช้เส้นทางอยู่ก็ทราบเป็นข้อมูลเนาะคุณแม่เนาะ
คือรถเยอะคนก็ออกมาเที่ยวหา ซื้อของซื้ออะไรมั่งทานข้าวกันมั่งอะไรสารพัดที่อยากจะทำ
ค่ะ ใช่แล้ว
ในวันหยุดนะคะ
นะคะก็ พบเจออุบัติเหตุนะคะหรือว่ารถจอดเสียหรือเหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่ค่ะคุณผู้ฟังสามารถแจ้งเข้ามาที่สพ91เราได้เนาะคุณแม่เนาะนะคะไม่สะดวกโทรก็นี่เลยแจ้งผ่านทางออนไลน์ค่ะนะเราก็มีทางแฟน้
ค่ะ ได
เพจของสพ 91 อยู่ใช่นะคะส่งภาพกันให้ดูด้วย
Facebook ก็มี จ้ะ ถ่ายภาพมาแล้วส่งมาทาง Facebook อ่ะง่ายมาก่
ใช นะคะ
เนาะจะได้เป็นข้อมูลให้กับท่านอื่นๆที่ใช้ถนนหนทางกันอยู่
ใช่ค่ะ
ค่ะ คุณสกล
ค่ะ
สวัสดีครับบนสะพานวงแหวนอุตสาหกรรมมีอีกแล้วนี่เห็นไหม
อ๋อ อีกแล้วรถวิ่ง
มีรถวิ่งจักรยานยนต์วิ่ง
อ๋อ ค่ะ
ไม่พวกไม่เคารพกฎหมายเนี่ย
นะคะเดี๋ยวประสานทางเจ้าหน้าที่ให้นะคะ นะคะแล้วก็
คุณโจสวัสดีค่ะคุณสมศักดิ์ด้วยนวลใหม่ทีมอีกคนนะคะทักทายกันเข้ามาทาง
ค่ะ
Facebook Live ณเวลานี้ค่ะ
ใช่ นะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาทักทายกันเนาะเนี่ยคุณแม่มาแล้วก็จะแบบว่ามีคนแบบว่าตื่นตาตื่นใจ นะคะแล้วก็มาทักทายคุณแม่กันให้สมกับที่คุณแม่ หายไป
<laughs> เอ้ย
แต่คุณแม่ไม่สบาย
ชม หรือยังไงเนี่ย
ชมสิชมหมายถึงว่าโอ้เขาก็คิดถึงคุณแม่กันแม่ตอนอจันกับต้นเนี่ยแต่ละคนพิมพ์แม่ไปไหนคุณแม่ไปไหนทำไมคุณแม่ไม่มาสักทีบางคนถึงขนาดขั้นงอนและโป้งคุณแม่แล้วคุณแม่ไม่มาสักที
เออ ทำไม เออ อืม อ๋อ อย่างงั้นแม่เลย
<laughs> นะคะ
<laughs> อ๋อเออ
นะนั่นแหละนะ
อืม
คะนะเดี๋ยวกรณีเคสของลืมของเก็บของได้นะเดี๋ยวเราอาจจะเพิ่มเติมกันชั่วโมงหน้านะคะโอ้นั่นแหละนะคะ
เอออีกสักพัก อืม ค่ะ ตอนพี่นันมาค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะอ๋อก็อยู่นี่ใช่ไหม
ใช่นะคะแล้ว อยู่ค่ะเดี๋ยวเอาอยู่ต่ออีก1 ชั่วโมง
อ่ะแล้ววันนี้พี่ต้นไปไหนพี่ต้นอ่ะ
พี่ต้นเขา
พี่ต้นหยุดใช่ไหมหยุดชดเชย
สลับหยุดนิดนึงเมื่อวานพี่ต้นก็มาทำงาน
สำหรับ ค่ะ
สลับหยุดนิดนึงเมื่อวานมีงานเพชรเอ็กโปนะจ๊ะคุณแม่
ค่ะ อ๋อเหรอ
งานเกี่ยวกับหมาแมวที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะ
อ๋อแม่นึกไปถึงเพชรเพชรใส่แหวนเพชรแหวนเพชรเพชร
เพ ช
PET เพชรอ่า
นะคะ
เออ
งานเขามีทุกปีเลยค่ะนะคะแล้วก็ปีนี้เนี่ยหมดไปเมื่อวาน
เหรอ แล้วเขามีแสดงอะไรไหม
มีแบบเกี่ยวกับหมาแมวอะไรอย่างเงี้ย
ที่เขาแสนรู้อ่ะเขาทำ
ใช่
เต้นลงเต้นรำมั่งอะไรมั่งอะไรพวกนี้น่ารักนะเออมันน่ารักหมดอ่ะ
อ๋อน่ารัก ใช่เมื่อวานมีเป็นวันสุดท้ายไปนะคะวันนี้เดี๋ยวช่วงบ่ายๆให้น้องเสียเช็คให้อีกทีหนึ่งว่ามีกิจกรรมอะไรหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆไม่น่าจะมีวันนี้
อืม อืม ทุกอย่างอ่ะไม่ว่าจะเป็นสัตว์ไม่ว่าจะเป็นคนตอนเด็กๆน่ารักไม่มีที่ติ
ค่ะ <laughs> คนด้วยเหรอ
น่ารักมากคนด้วยตอนเด็กๆน่ารักมาก
โตขึ้นเหรอ
อืม พอโตขึ้นอือ
แต่ถ้าอย่างที่บอกถ้าเป็นหมาแมวอ่ะถึงแม้ว่าโตขึ้นแล้วเขาไม่ได้น่ารักเหมือนตอนเด็กๆแต่อย่าเอาเขาไปทิ้งนะต้องดูแลเขานะ
เออ โอ้บางคนก็เอาไปทิ้งเออ
ค่ะคุณแม่
มันไม่ควรอ่ะอยู่ยังไงก็อยู่กันไปนั่นแหละ
ค่ะ นะคะ
ให้แก่ตายกันไปตามๆกันไป <laughs> อย่าไปทิ้งเขาเลยเนาะ
<laughs> ค่ะวันนี้ หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวส่งแม่ลูกไปก่อนเนาะนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะ
โอเคค่ะ ค่ะตามกันต่อกับพี่นันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ